นี่ก็ก็เป็นทหารที่ อาจจะไม่มีวินัยได้นะครับแล้วก็ได้มาลบแล้วก็ตอบโต้แต่เราตอบโต้บนพื้นฐานที่ ไม่เกินเลยไปกันนะครับเท่าที่รับรายงานจากกองทัพบกยิงปืนเล็กมาเราก็ยิงปืนเล็กกลับนะครับถ้ายิงเครื่องระเบิดหรือยิงอะไรที่มันเกินเลยไปกว่าปกติเราก็ตอบสนองในขั้นนั้นเท่านั้นเองไม่ได้ยกระดับไปเพื่อให้ให้ตรงนี้เห็นชัดแต่ว่าขณะนี้ก็ถือว่าสงบอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าสิบโมงผู้บัญชาการทหารทั้งทั้งทั้งภาคหนึ่งภาคสามเราจะภาคหนึ่งภาคสองเราจะคุยกันอย่างไรนะครับ
จากนี้การคุยระหว่างผู้นำกับผู้นำจะไม่มีแล้ว ก็คือโยนให้ทางแม่ทัพคุยไปเลยหรือเปล่าคะ
ขณะนี้เรามอบอำนาจชัดเจนตรงนะครับที่ที่จะให้ให้ให้ทางกองทัพเพราะว่าอยู่ในส่วนปฏิบัติหน้าที่ตอนหน้านะครับแต่เราประสานงานกันตลอดเมื่อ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 สักครู่ทางรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาโทรหาผมผมก็ให้เดี๋ยวจะประสานให้เขาโทรกลับไปคุยกับทางกองทัพบก
ท่านคะก่อนก่อนที่ท่านจะไปเจเจรจาหนึ่งวันท่านให้สัมภาษณ์ที่ช่องห้าว่าการที่เราจะหยุดยิงหนึ่งเราต้องให้กัมพูชาแสดงความจริงใจด้วยการปรับกำลังออกและเอาอาวุธหนักทั้งหมดออกจากชายแดนและทางท่านฮุนมาเน็ตบอกว่า ถ้าจะหยุดยิง ต้องไม่ไม่มีเงื่อนไขเลยแล้วเมื่อวานท่านไปพูดคุยกันยังไงถึงเป็นไปตามที่ท่านฮุนเซนทุกอย่างเลย
อันนี้ท่านท่านเข้าใจผิดนะครับสิ่งที่เราพูดก็คือว่าการหยุดยิงไม่เหมือนใคร ในการที่ต้องการให้การการดำเนินการโดยกระบวนการยุติลงเนี่ยการหยุดยิงนี้หยุดยิงโดยไม่มีใครก่อนนะครับไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจบแล้วการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขก็คือให้ทั้งฝ่ายตกลงกันในแง่เงื่อนไขว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ส่วนกระบวนการหลังจากนั้นเนี่ยเรากำหนดอยู่แล้วว่าให้ไปคุยที่ไอเอไอกระบวนการตามกลไกนะครับอันนั้นก็คือรายละเอียดที่ทางกองทัพจะเจรจาว่าแค่ไหนอย่างไรนะครับก็ก็
ก็ก็แสดงว่ายังไม่ได้หยุดยิงกันอย่างแท้จริงถูกไหมคะถ้าถ้าท่านพูดมาแบบแบบเนี้ย
ก็ ผมผมคิดว่ามันไปตามขั้นตอนนะครับถามแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าเรา เหมือนกับว่าทำให้มันมันระหองระแหงกันเอ่อต้องต้องคำนึงถึงว่าขณะนี้เราได้ให้นานาประเทศประชาคมโลกเข้ามาดูแลแล้วนะครับหรือว่าเข้ามามาสังเกตการแล้วก็มาดูก็คือวันนี้หยุดยิงแล้วทุกอย่างหยุดถ้าหยุดก็มีการเจรจาซึ่งการหยุดยิงนี่เป็นมาตรฐานที่เราอยากขอให้มีการคุยกันทั้งหมดอันนี้ยังไม่มีอะไร ที่กระทบกระเทือนปัญหาของประเทศเพราะเท่าที่เราได้รับรายงานมาโดยตลอดก็คือว่า เอ่อเรายังยึดมั่นและก็รักษาอธิปไตยของประเทศได้ในทุกจุด
แต่เหมือนฝ่ายการเมืองโยนภาระและหน้าที่ทุกอย่างไปให้กองทัพในหน้างานหมดเลย
พูดพูดแบบนี้เหมือนกับจะให้ฝ่ายการเมืองทะเลาะกับฝ่ายทหาร
อ้าวและ
ผมคิดว่าเราทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการคุยกันตลอดตลอดเวลาแม้จะไปก็คุยกันว่าแค่ไหนจะอะไรอย่างไร นะครับเพราะนั้นมันมันไม่ใช่การโยนแต่ว่าทางกองทัพก็อยากจะใช้เงื่อนไขที่ได้เห็นข้างหน้าเป็นการขณะนี้เราต้องการให้คนที่อยู่ในฐานเนี่ยได้คุยได้ตัดสินใจแล้วก็ได้ประสานกับเรานะครับไม่ใช่ว่าเป็นโยนภาระถ้าเรามานั่งพิจารณาตรงนี้โดยที่สถานการณ์ในพื้นที่เขาเห็นอะไรที่แตกต่างไปมันก็จะเป็นปัญหาอีกขณะนี้ต้องยืนยันหนึ่งก็คือมีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพนะครับทั้งกองทัพทั้งหมดนะครับทั้งกระทรวงกลาโหมทั้ง
แต่
เหล่าทัพทั้งสี่เหล่าทัพนะครับและทั้งรัฐบาลนะครับได้คุยกันเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันนะ
แต่หลักการโดยทั่วไปการที่เราจะไปเจรจาเพื่อให้หยุดยิง ตรงนี้ เราต้องให้เขาถอนอาวุธออกไปไหมเราต้องไปด้วยการยื่นเงื่อนไขไหมการที่จะเจรจาเราต้องไปด้วยยื่นเงื่อนไขหนึ่งสองสามไหม
อย่างนี้นะครับ
นี่ท่านไปไปรับเงื่อนไขเขามา
พูดพูดแบบนี้ก็เหมือนกับ ไม่เข้าใจสิ่งที่ทำแล้วพูดมา
ใช่หนูหนูไม่เข้าใจตรงตัวท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านฟังท่านฟังท่านฟังนิดหนึ่งก็คือเราเนี่ยยืนยันแล้วว่า ทั้งหมดเนี่ยถ้าอยู่ๆไปคุยเงื่อนไขมันไม่จบแต่ในขณะที่การยิงกันนี้ก็เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินทั้งทหารและก็ประชาชน
อ่ะ อ่ะ
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่คุยครั้งแรกก่อนหยุดยิงก่อนเพื่อระงับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเจรจากันนะครับผมอยากให้ ทำความเข้าใจนิดนึงว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้สนองความสะใจของใครแต่เราระมัดระวังที่จะยุติความเสียหายต่อชีวิตของพลเมืองทั้งนะครับที่ที่เกิดขึ้นทั้งทหารและก็พลเมืองหลังจากหยุดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องการเจรจาเจรจาได้ไม่ได้ก็ต่อให้จากตรงนั้นค่อยว่าไปใหม่นะครับถ้าถ้าเริ่มต้นจากการตั้งคำถามแบบนี้เนี่ย มันไม่หยุดหรอกครับแล้วก็คนที่ตายคนที่เสียหายเวลานี้คือประชาชนแสนกว่าคนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็กำลังทหารที่เสียชีวิตลงนะครับผมผมอยากให้ใช้สติในการพิจารณาแล้วก็ดูว่าการที่ทำเหล่านี้มันยุติความเสียหายนั่นคือการยุติหลายๆอย่างที่จะเป็นเงื่อนไขในการคุยกัน
ท่านในระดับ
นะครับเชิญครับเชิญ
การไปเจรจาไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะให้เขาพูดยังไงอ่ะท่านตอบดิเออ
ท่านท่าน ท่าน เงื่อนไข เงื่อนไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไปหกข้อ
เออ คือคือ
ก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดูนะครับไม่จำเป็นต้อง
คืออะไร เออ การถอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนปรับกำลังพลเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบที่เขายิงประชาชนของเราท่านยื่นเงื่อนไขไปไหม
ทำไมทำไม ท่านใจเย็นท่านท่านใจเย็นเย็นท่านใจ ท่านใจเย็นๆคิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติและกองทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ยก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับทั้งหมดของกองทัพบกโดยที่รัฐมนตรีกลาโหม รักษาการอยู่ด้วยเนี่ยผมได้เสนอนี้เข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็ที่ประชุมก็ยอมรับแล้วหกเจ็ดข้อที่รัฐมนตรีที่ทางกองทัพบกและก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ยอยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามข้อคุยเรา
รัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะภาษีของทัพอะค่ะมันเกี่ยวไหม
นี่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 ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดันผม
ใช่ ใช่ ก็ต้องถามแล้วมันจริงไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องภาษีถ้าท่านมาชี้แจงก่อนค่ะว่าท่านถามเห็นอย่างนี้ว่าเรื่องภาษีของเขา
ผมพอแล้วครับไม่คุยด้วย